วันนี้ผมจะพาขึ้นเขาไปวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทย ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย สิบแปด องศา ทางเข้าวัดก็จะเต็มไปด้วยรูปปั้นเหล่าเทพพยดาต่างๆที่คนไทยนับถือ ให้ความรู้สึกมีมนต์ขลังราวกับอยู่บนสวรรค์เลยทีเดียว ใช่แล้วและนี่ก็คือวัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ แนะนำให้มากราบไหว้ขอพรปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา วัดป่าภูทับเบิกถึงแม้จะอยู่บนยอดเขาแต่ก็มีน้ำบาดาลให้ใช้ตลอดทั้งปี จึงเชื่อกันว่าใต้วัดแห่งนี้เป็นถ้ำบาดาลที่มีเหล่าพญานาคอาศัยอยู่ และอีกที่หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนั่นก็คือวิหารทองคำแห่งนี้ ซึ่งมีผู้คนเดินทางมาบนบานศาลกล่าวและสำเร็จกลับไปหลายคนแล้วครับ วิธีการขอพรก็คือนั่งตรงหน้าและมองไปที่พระประธาน แล้วอธิษฐานจิตบอกท่านเรื่องราวที่ขอไว้ก็จะสำเร็จสมหวังดั่งใจ ยังมีอีกหลายที่ที่น่าสนใจโปรดกดติดตามกดไลค์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป หรือใครยังไม่เคยมากดเซฟคลิปเอาไว้แชร์ให้เพื่อนๆกันนะครับ